พี่น้องเบิ่งมะกล้วยเด้อ มะกล้วยของยายวิไล ยาวยาว เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดู อู้ หวียาวหวียาวแฮง เครือยาว ยาวเครือยาวแฮงพี่น้อง เบิ่งพุ่น เบิ่งบ่คักคือว่ากล้วยจีนนี่แหละ แต่ว่าบ่แม่นเด้อพี่น้อง แม่นกล้วยตำบ้านเฮานี่แหละ บ้านข้อยเอิ้นว่า บางคนเพิ่นก็เอิ้นว่ากล้วยส้มว่าซั่น แต่ว่าข้อยเอิ้นว่ากล้วยตำ กล้วยตำหรือว่ากล้วยงาวนี่แหละ บางคนก็เอิ้นว่ากล้วยงาว แต่ข้อยเอิ้นว่ากล้วยตำ แต่ว่ามันสูงสูง สูงแฮงพี่น้องเบิ่งดู มันสูงกว่าหัวยายวิไล ว่าปลูกซะบ่อนงาม ปลูกซะบ่อนงาม บ่อนใกล้กับเฮือน ใกล้กับเฮือนครัว มันก็งามงาม งามแท้งามว่าเบิ่งพี่น้อง ส่วนยายวิไลก็ปลูกเต็ม ตามสวนใกล้กับเฮือนนี่แหละ ปลูกพออยู่พอกิน แต่ส่วนหลายยายวิไลกันเลือกกินก็บ่ได้ขายดอก แบ่งพี่แบ่งน้อง พี่น้องผู้ใดบ่มี ผู้ใดเพิ่นอยากกิน ก็บอกเพิ่นมาเอา ปันกันอยู่กันกินไปซั่นแหละ ค่อยจะได้ขายจักเทื่อเด้ ยายวิไลปลูกก็หลายอยู่ แต่หากบ่ได้ขาย เอาไว้ให้พี่ให้น้องกิน พี่น้องผู้ใดเพิ่นบ่มี ยายวิไลก็เอามาให้พี่ให้น้องกิน แบ่งพี่แบ่งน้องกิน บ่ค่อยจะขายจักเทื่อเด้อยายวิไล นี่พี่น้อง เครือใด ยาวแท้ยาวว่าแหละ จักหวีในยายวิไลก็บ่ได้นับเบิ่ง เบิ่ง ตัวนี้นะจะเบิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าหวี เครือใดมันงามๆ ยายวิไลกับลูกสาวหั่น หามกันก็บ่แพ้เลย ยกบ่ขึ้น ยกบ่ขึ้น หนักเอาแท้เอาว่านี่แหละ แต่นี่ก็พอหามกันแพ้อยู่ผู้หญิง แฮงผู้หญิงหามกันแพ้อยู่ แต่เครือนี้นี่ติ ยายวิไลกับลูกสาวก็สิหามกันบ่แพ้แล้ว เบิ่ง เบิ่งติ ยาวแท้ยาวว่า ก็หมากยาวอีกพี่น้อง มันพูน ยาวแท้ยาวว่างามแท้งามว่าเลยพี่น้อง จบคลิปนี้ส่ำนี้ซะก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายวิไลแหน่เด้อ